วุ้นมะพร้าวอ่อนถอดเสื้อทำง่ายๆกินได้ทั้งก้อนอร่อย เริ่มต้นซื้อมะพร้าวถอดเสื้อมาใช้ทั้งน้ำใช้ทั้งเนื้อ ใช้น้ำมะพร้าว 250 ml ผงวุ้น 1 ช้อนชา แช่ผงวุ้นทิ้งไว้สัก 10-15 นาที นำขึ้นตั้งไฟกลาง คนๆๆจนกระทั่งส่วนผสมเดือดและผงวุ้นละลายหมด ใส่น้ำตาลทรายลงไป 30 กรัม เพิ่มได้ลดได้ขึ้นกับความหวานของน้ำมะพร้าวที่นำมาใช้งาน จากนั้นคนๆๆแล้วต้มต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหมดและส่วนผสมเดือดอีกครั้ง ยกลงจากเตาแล้วคอยคนเป็นระยะๆจนกระทั่งน้ำวุ้นอุ่นถึงจะเทลงไปในเนื้อมะพร้าว ถ้าอยากได้วุ้นเป็นสีต่างๆก็หยดสีผสมอาหารเพิ่มลงไปได้ ตัดแต่งขอบมะพร้าวด้านบนให้เรียบขึ้น เนื้อมะพร้าวที่ตัดออกมาให้นำไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเทลงไปในเนื้อมะพร้าว เทน้ำวุ้นที่อุ่นแล้วลงไป ถ้าขอบด้านบนของเนื้อมะพร้าวมันงุ้มเข้ามาแบบนี้ให้หาไม้มาดาม นำไปแช่เย็นหรือตั้งทิ้งไว้จนวุ้นเซ็ตตัว เอาไม้ที่ดามไว้ออกกินได้